บ้านอุดมชาติมื้อนี้เรามารายงานสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ หน้าปากทางบ้านอุดมชาติพี่น้อง ตกคราวเดียวพี่น้อง น้ำท่วมเคิ่งแข้งนี่ล่ะ นี่ครับ สัญจรยากลำบากครับนี่ ประมาณ 5-6 ปีแล้วที่น้ำท่วมแบบนี้นะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านก็เสนอเอาใบไปให้กรมทางหลวงมาแก้ไขท่อเดินแล้ว แต่ยังบ่เห็นนะครับ นี่ครับ น้ำท่วม ได้รับความเสียหายนะครับ ได้รับความเสียหายอย่างมากนะครับ ทางนี้ท่วม โอ้ย เกือบหลุด เนี่ยพี่น้อง ไหลมาท่วมหมดเลย ทำถนนสายใหม่เนี่ย ประมาณได้ 5 ปีแล้ว แต่กี้ถนนสายเก่า คันฝนตกแฮงส่ำใดน้ำก็สิบ่ท่วม ตั้งแต่ทำถนน 24 ใหม่เนี่ย น้ำมันจะท่วมเนี่ย ท่อระบายน้ำปากทางเนี่ย มันเป็นท่อน้อย มันระบายน้ำไม่ทันนะครับ เนี่ย มันระบายน้ำบ่ทัน มันเกิดน้ำท่วมนี่ครับ แต่ก่อนนี่ถนนเดิมนี่ ถนน 24 เดิมนี่ น้ำฝนตกยังไง น้ำก็ไม่ท่วม บัดนี้เพิ่นมาเฮ็ด ทางรัฐบาลเพิ่นทำถนนใหม่เพื่อคมนาคมแบบดียิ่งขึ้น แต่ไม่วางท่อให้ท่อใหญ่กว่าเดิม นี่ครับ น้ำจึงระบายบ่ทัน ประมาณ 1 ถึง 2 ชั่วโมงจะระบายทันก็ไม่รู้ครับนี่ตอนนี้ นี่ ตอนนี้ยังตกไม่ค่อยแรง มัน ตอนนั้นตกถึงนู่นครับ น้ำท่วมถึงนู่น ถึงพ่อเสื้อฟ้านี่ครับ ยังคันมันตกแรงอีก น้ำแตกแกงแน่นอนพี่น้อง แตกแกงแน่นอน นี่ครับ น้ำท่วมครับ เรามาดูสถานการณ์ให้พ่อพี่น้อง FC ช่องไทบ้านได้รับชมนะครับ นะครับ สัญจรลำบากมากครับ เนี่ย ช่องไทบ้าน นำทีมโดยผมวุฒิชัย บุตรนุช ประธานสภาเด็กและเยาวชนบ้านอุดมชาติ ขอรายงาน ขอบคุณครับ